โดยสบายดีท่านผู้ชมวันนี้เนาะคะ่ะพระเจ้าจะมาแชร์ประสบการณ์เนาะในการเฮ็ดพัสด์สปอร์ตเนาะโดยเดี๋ยวนี้มันสบายแล้วท่านผู้ชมเนาะก่อนอื่นเราเทาก็ต้องมาดาวน์โหลดแบบฟอร์มนี่ก่อนเข,เข้าไป Google เลยเนาะเขาก็พิมพ์คำว่าแบบฟอร์มพัสด์สปอร์ตปี2 0 2 3คลิกเข้าไปตัวนี้เลยเนาะที่ว่าเป็นไฟล์ pdf นี่เลยเขาก็ดาวน์โหลดเอาแบบนี้เลยเนาะแบบฟอร์ม ดูว่าเขาจะส่งเป็นไฟล์เนาะไปให้ป word app ก็ได้ให้มูก็ได้เนาะเป็นไฟล์ pdf แล้วเขาก็ไปเข้าน้ำคอมพิวเตอร์แล้วเขาก็ได้ไฟล์นี้เขาก็ปริน้นออกมาโดยเป็นส่งเป็นไฟล์แบบนี้เลยเนาะเดี๋ยวมันจะมีให้เขาส่งไปแบบนี้เนาะเป็นสเกตบอเนาะแต่ว่าเป็นไฟล์ pdf แล้วเขาก็ส่งให้เป็น วอตแอป,ปเอาเนาะไปหาหมก็ได้ผู้ใดผู้หนึ่งหรือว่าคนในครอบครัวก็ได้แล้วเขาก็ไปล็อกอินเข้านำคอมพิวเตอร์เพื่อเาะจะได้ไปดาวน์โหลดและสปรินต์เนาะฟอร์มนี่ออกมาฟรีเนาะเพิ่นก็กำกับอยู่เนาะฟรีบ,บ่าาได้เสียค่าใดๆเนาะแบบฟอร์มตัวนี้นะโดยหลังจากที่เขาดาวน์โหลดแบบฟอร์มและปริน์ออกมาเรียบร้อยแล้วเนาะเขาก็จะมาประกอบแบบฟอร์มตามนี้เลยเนาะ ติดหูใส่เนาะขนาด4คูณ6ประกอบข้อมูลทุกอย่างครบแล้วเขาจะแบบว่า copy วัดประจำตัวเขาเนาะเพื่อจะมาติดใส่บล็อกตัวนี้น,นี่เนาะหลังจากเรียบร้อยแล้วเขาก็เซ็นแล้วเขาก็จะไปหลังจากนั้นจะไปเซ็นนายบ้านและประทับตา โดยผ่านไปเรียบร้อยแล้วสำหรับการประกอบฟอร์มเนาะวันนี้เราสามารถจองคิวเฮดพาสปอร์ตได้นำเว็บไซต์เนาะขากับพิมพ์เข้าไปเลยว่ากล่มกลงสุนเมื่อพิมพ์เข้ามาแล้วเป็นหน้าแบบนี้แจ้งการนะเนาะเราอ่านเนาะราว่าท่อนอ่านนะเราก็กดออกเนาะ โดยอ่านแล้วกดออกนะเขากำมาเข้าตัวเนาะใบคำห้องคอเห็ดหนังสือพันเดนคลิกใส่ตัวนี้เลยเราจะมาคลิกใส่ตัวขอหนังสือพันเด่นแบบธรรมดาเนาะอิเล็กทรอนิกส์แบบธรรมดาเพราะเ่าไ่ได้ไปในทางการอย่างต่างๆเนาะแบบทั่วไปคลิกใส่เลยเนาะคลิกใส่ตัวนี้เนาะลงทะเบียนยืนหลังจากนั้นเขากำมาอ่านเบงเนาะตัวนี้เนาะเพิ่นจะมีคําแนะนําประกอบคําห้องขอหนังสือพันเดนเนาะ เลื่อนลงไปลงไปเนะาะอ่านมึดเลยเนาทานาบุชมอ่านเบื่องเด้อเนาเพื่อจะได้ไรู้รายละเอียดว่าเป็นยังไงเขาจ้ามีคําแนะนําต่างๆอยู่นี่ในการในการที่ว่าขอเหดหนังสือ้อปรนเดนต่างๆเนาะ,ะรายละเอียดตัวนี้เฮาจะอ่านเบิ่งมดเลยเพื่อความเข้าใจก่อนที่เขาจะไปขั้นตอนต่อไป โดยข้อมูลรายละเอียดทั้งหมดนาะมี13ขอ,อน้ำกันนาะททานผสชมนาะหลังจากที่ยาอ่านแล้วนเอาก็กดคำว่าอ่านและหับทราบแล้วหลังจากนั้นเขาก็มาเลือกสถานที่นาะที่จะเห็นหนังสือพันเดนนาะวันวันที่เดือนปีต่างๆที่เขาะจะไปเห็นพาสปอร์ตโดยหลังจากนั้นเขาก็ซื้อใส่ซื้อเขาซื้อน้ำสกุล อันนี้ยกตัวอย่างว่าใส่ซื้อน้งก่อเนาะลองเบิ่งเนาะน้ำสกุลเขากะก,กอกใส่ลงไปใส่ซื้อของเขาอะไรนี้อันนี้มันข้าวาเจ้าเฮ็ดยกตัวอย่างให้เบิ่งซื้อเนาะ โดยประกอบใส่เนาะวันเดือนปีเกิดของเฮาใส่ในบล็อกต่างๆตามคํากํากับนี้เนาะอนันนี้ยกตัวอย่างโดยเฮากอ,กอกขอ้มูลตามนี้เลยเนาะใส่มดทุกห่องหันเนาะ่ให้มีขีดซี่ให้มีห่องแดงๆนี่เนาะเมื่อเฮากอกสำเร็จมันก็จะเป็นสีเขียวแบบนี้เนาะใส่เบอร์โทรเนาะใส่ทุกย่างแล้วกวดคืนเบิงให้ละเอียดเนาะครบตาม ที่มีห้องให้อกอขคอมูลนี่แล้วครบถวนแล้วบอเนาะโดยเขาก็ลองอกดจองลองเบิ้งเนาะถ้าว่ากดจองบบได้เนาะโบได้เขาจึงเลื่อนวันที่เดือนปีไปไหม่อีกเนาะเพราะว่าบางเธอมันอาจจะเต็มนะอันนี้เป็นเบอร์โทรตัวอย่างเนาะลองใส่เบิ้งเนาะเป็นตัวอย่างซื่อๆแล้อ,อทานผู้สมเนาะ โดยอีกอย่างหนึ่งเนาะาว่าเขาแคปได้สําเร็จแล้วเนาะเขาแคบหูไว้พมเนาะแคปหูแคบหน้าโจโทรศัพท์เขานีไว้พมแล้วเขาไปปริน์ออกเนาะปริน์ออกแล้วเอาไปน้ำเนาะนอกจากที่เขาจองอยู่ในระบบแล้วเขาต้องมีตัวปรินไปยั่งยืนพมเนาะว่าเมนเขาเทแล้วเขาเป็นคนอกะอย่างเรียบร้อยตามนี้เนาะมันจึงโบล่าซาสมมุดว่าเขาไปยืนเอกสารมาแล้วเขาจะว่าโอ้ต้องมีใบพินเดอร์เขาจึงโบได้ออกไปจึงโบเสียเวลาเนาะ โดยอีกเท่านึงเนาะกดคืนเบิงดีๆเนาะเมื่อสําเร็จเรียบร้อยแล้วเขาก็กดติ๊กใสนนี่เลยนะจองบัตรคิวเลยเนาะถ้าว่าได้ก็สําเร็จก็ถือว่าจองสําเร็จเนาะเพื่อนก็จะเอาบัตรคิวมาให้เฮาเนาะเขาก็ได้บัตรหลังจากได้บัตรคิวแล้วเขาก็มารอถ่าอยู่ห้องสัมภาษณ์ถึงหอดบัตรคิวเขาเพื่อนก็จะเอิ้นไปสัมภาษณ์ โดยหลังจากที่สัมภาษณ์แล้วเรียบร้อยแล้วเนาะเขาจะเอาเอกสารของเขาเนาะไปอยู่ข้างนอกเนาะที่ว่าห้องจ่ายเงินเขาจะไปจ่ายเงินโดยข้าพเจ้าจ่ายเรียบร้อยแล้วเนาะจำนวนเงินเป็นสี่แสนกีบเนาะตัวนี้จะเป็นเล่มบางเนาะทันูุชมเล่มน้อยใจข้าพเจ้าก็อยากได้ตัวหกแสนอะไรเนาะมันมีเอ่อสี่สิบแปดหน้าตัวนั้นแต่ว่าบุมีเนาะหลังจากนั้นเพิ่นจะนัดเขามาเอาเนาะสองอาทิตย์เนาะนัดมาเอาพัสดุทันูุชม โอ้ยเมื่อนี้มาเอาแล้วเนาะเขาเอาบัสอ่าที่บินที่เพื่อนนัดท่านวางไว้กับตาแล้วเพิ่นก็จะเอิ้นซื้อเอาแล้วแบบนั้นเนาะเดี๋ยวถือว่าบูดุลเนาะไว้อยู่เนาะโดยขอบใจใหลายๆทุกท่านที่เข้ามาเบ่งมาชมเนาะขอบใจใหลายๆเด้อเนาะอย่าลืมกด like, share, ไลค์สับสไครต์กดแชร์ให้เด้อเพื่อเป็นกำลังใจเนาะในการถ่ายคลิปต่อๆไปเนาะเรียบร้อยแล้วได้แล้วเล่มใหม่ได้แล้วอมันฮอดปีสองพันสามสิบสามพูนนะ